ตึกตัก ตึกตัก โจหมิงรุ่ยพลันผวากับสิ่งที่ตนเห็นจนเซถอยหลังไปหลายก้าวฉากในกระจกเมื่อครู่เหมือนกับไม่ใช่ภาพสะท้อนเงาของตนหากแต่เป็นซากศพของใครบางคนมนุษย์ที่มีแผลฉกรรจ์ปานนั้นจะมีลมหายใจได้อย่างไร โจหมิงรุ่ยเอนศีรษะไปด้านข้างอีกครั้งอย่างไม่อยากจะเชื่อแม้จะห่างจากกระจกแสงจันทร์มัวสลัวแต่ไม่ผิดแน่บาดแผลของตนกำลังโหวะเป็นรูโหว่และเปี่ยมด้วยคราบเลือดเกรอะกรัง นี่มัน โจหมิงรุ่ยสูดลมหายใจยาวเข้าปอดเพื่อข่มสติมันเลื่อนมือสัมผัสหน้าอกซ้ายหัวใจยังคงเต้นตามปกติไม่สีแรงกว่าปกติมากเส้นขนบนผิวหนังตั้งชูชันเหงื่อไคลผุดแซมหลายจุดเป็นอุณหภูมิร่างกายของมนุษย์ปกติ หลังจากพิสูจน์ว่าเขายังอาจได้โจหมิงรุ่ยยืนตัวตรงอีกครั้งมันไม่ได้ลุกลี้ลุกลนเหมือนเดิมแล้ว เกิดอะไรขึ้นกันแน่ มันขมวดคิ้วพลางเอ่ยเสียงต่ำคิดจะสำรวจปากแผลอีกหนหลังจากก้าวขาไป2-3 ครั้งมันชะงักอีกคราแสงสลัวจากจันสีเลือดด้านนอกไม่เพียงพอต่อการวิเคราะห์สถานการณ์ ทันใดนั้นชายหนุ่มฉุกคิดบางสิ่งได้จึงรีบเหลือบมองท่อสีเทาข้างโต๊ะไม้ โดย ปลายสุดของท่อเชื่อมติดกับโคมผนัง โคมผนังเป็นแบบตะเกียงแก๊สเปลวเพลิงจากตะเกียงจะคงที่และให้ความสว่างในระดับที่น่าพึงพอใจ เดิมทีครอบครัวของไคลโมเรติไม่มีปัญญาครองแม้กระทั่งตะเกียงน้ำมันก๊าซอย่าว่าแต่ตะเกียงแก๊สเลยเทียนไขคือแสงสว่างชนิดเดียวที่มันได้รับแต่ราว4 ปีก่อนในช่วงที่มันต้องติวหนังสือสอบเข้ามหาวิทยาลัยโฮอี้พี่ชายของไคลเป็นสันมองว่าการสอบเข้าของไคลหมายถึงอนาคตครอบครัวต่อให้ต้องหยิบยืมเงินก็ต้องทำเพื่อให้ไคลมีสภาพแวดล้อมที่ดีสำหรับการเรียนหนังสือ แต่แน่นอนเป็นสันไม่ใช่คนสมองทึบและใจร้อน มันนำข้ออ้างหอพักต้องติดตั้งโคมตะเกียงแก๊สทุกห้องเพื่อยกระดับมาตรฐานและเรียกลูกค้าไปกล่าวกับเจ้าของหอพักโน้มน้าวให้เจ้าของพัฒนาสาธารณูปพื้นฐานไม่เพียงเท่านั้นเป็นสันยังใช้เส้นสายที่มีกับบริษัทนำเข้าส่งออกเพื่อจัดหาตะเกียงแก๊สในราคาใกล้กับต้นทุนความพยายามทั้งหมดส่งผลให้เป็นสันไม่ต้องหยิบยืมเงินจากผู้ใดเพียงควักเงินเก็บส่วนตัวจำนวนไม่มาก เศษเสี้ยวความทรงจำจบลงโจหมิงรุ่ยเดินกลับมายังโต๊ะไม้มันใช้มือบิดวาล์วท่อแก๊สพลางเปิดสวิตช์ใช้งานตะเกียง แกรกแกรกเสียงเปิดดังขึ้นเป็นระยะแต่โคมตะเกียงกลับไม่ส่องสว่างเหมือนที่โจหมิงรุ่ยคาดไว้ แกรกแกรก ชายหนุ่มพยายามบิดหมุนอีกหลายครั้งแต่ไฟตะเกียงยังคงดำมืดเช่นเดิมหืม มันถอนมือกลับมาแล้วกดขมับด้านซ้ายโจหมิงรุ่ยนึกเค้นสมองหาสาเหตุของความล้มเหลว ไม่กี่วินาทีถัดมามันหมุนตัวเดินมาทางประตูโจหมิงรุ่ยหยุดยืนหน้าอุปกรณ์กลไกที่ติดไว้บนผนังข้างลูกบิดประตูอุปกรณ์ดังกล่าวมีท่อสีเทาขาวเชื่อมติดอยู่ มิเตอร์แก๊ส หลังจากเห็นลูกปืนและเฟืองอยู่ในสภาพหลวมโครกโจหมิงรุ่ยจึงควักเหรียญออกมาจากกระเป๋ากางเกง มันเป็นเหรียญโลหะสีเหลืองหม่นส่องแสงทองแดงเล็กน้อยยามกระทบแสงด้านหน้าสลักรูปบุรุษสวมมงกุฎส่วนด้านหลังมีเลขหนึ่งนูนอยู่บนรวงข้าวสาลีโจหมิงรุ่ยรู้ว่านี่คือสกุลเงินพื้นฐานของอาณาจักรโลเอ็นผู้คนเรียกมันว่า เพ นานีทองแดงค่าเงิน1เพนนีในโลเอ็นจะมีมูลค่าราว 3-4 หยวนของโลกเก่าที่โจวหมิงรุ่ยเคยอาศัยยังมีเหรียญประเภทอื่นอยู่อีกได้แก่5เพนนีครึ่งเพนนีและ1ส่วน4เพนนีแต่ยังคงไม่ใช่หน่วยเงินที่เล็กพอในชีวิตประจำวันการจ่ายตลาดแต่ละหน จำเป็นต้องซื้อของหลายๆชิ้นเพื่อจ่าย1เหรียญ โจหมิงรุ่ยพลิกเหรียญเพนนีที่ถูกนำมาใช้ครั้งแรกหลังจากพระเจ้าจอร์จที่3ขึ้นครองราชย์เล่นบนมืออยู่ 2-3 รอบ ก็นำไปแทรกกลางระหว่างรูช่องว่างมิเตอร์แก๊สกริก ทันทีที่เหรียญหล่นถึงกันเครื่องเฟืองกลไกเริ่มขยับเกิดเป็นท่วงทำนองอัน ไพเราะ โจหมิงรุ่ยยืนมองมิเตอร์เพื่อให้แน่ใจหลังจากผ่านไป 2-3 นาทีมันเดินกลับมายังโต๊ะเนื้อไม้พร้อมกับบิดหมุนสวิตช์ตะเกียงแก๊ส แกรกแกรกพรีบ เปลวเพลิงในตะเกียงถูกจุดติดและขยายขนาดอย่างรวดเร็วแสงสว่างแผ่จากด้านในตะเกียงไปยังโดยรอบผ่านกระจกใสทำให้ทั้งห้องปกคลุมไปด้วยแสงนวลอบอุ่นความมืดมิดสลายไปสีแดงระเรื่อจากจันเลือดเริ่มเลือนลงโจหมิงรุ่ยรู้สึกสงบใจได้บ้างมันเดินกลับไปยังหน้ากระจกแต่งตัวทันที ในครานี้มันบรรจงเพ่งมองรอบขมับพลางสังเกตรายละเอียด หลังจากสำรวจทีถ้วนมันพบว่านอกจากคราบเลือดที่เริ่มแห้งกรังไม่มีเลือด ใหม่ไหลออกจากบาดแผลแม้แต่น้อยประหนึ่งได้รับการห้ามเลือดและพันแผลชั้นยอดบาดแผลบนเนื้อสมองสีเทาที่ยุบพองเริ่มสมานเฉกเช่นบาดแผลตรงขมับหากปล่อยไว้ 30-40 นาทีหรือ 2-3 ชั่วโมงบาดแผลคงสมานสนิทเหลือทิ้งไว้เพียงแผลเป็นไม่ลึกมาก เป็นพลังฟื้นฟูร่างกายจากการข้ามโลกรีไง โจหมิงรุ่ยพึมพำพลางอมยิ้มมุมปาก หลังจากนั้นมันถอนหายใจยาวสุดปอดไม่ว่าจะเป็นเพราะอะไรอย่างน้อยตนก็ยังมีลมหายใจอยู่ เมื่อตั้งสติได้โจหมิงรุ่ยรีบดึงลิ้นชักและนำสบู่ออกมา จากนั้นก็คว้าผ้าขนหนูซอมซ่อที่แขวนอยู่ข้างตู้เก็บของมาหนึ่งผืนมันเปิดประตูและเดินตรงไปยังห้องน้ำรวมบนชั้นสอง ต้องจัดการคราบเลือดบนหัวสักหน่อยจะได้ไม่ดูเป็นที่เกิดเหตุต่อให้เรา ไม่ตกใจแต่ถ้าทำให้น้องสาวอย่างเมลิซซ่าที่ตื่นเช้าวันพรุ่งนี้ตกใจคงได้เกิดปัญหาใหญ่ แน่ ทางเดินด้านนอกค่อนข้างมืดมีเพียงแสงจันทร์สีแดงฉานลอดผ่านหน้าต่างสุด ปลายทางเดินที่พอให้เห็นวัตถุที่นูนออกมาเลือนรางทำให้พวกมันราวกับเป็นดวงตาปีศาจที่คอยเฝ้ามองมนุษย์ยามค่ำคืน โจหมิงรุ่ยเดินเสียงเบาไปยังที่หมายด้วยใจหวาดกลัวเล็กน้อยภายในห้องน้ำหน้าต่างรับแสงจันทร์อย่างเต็มเปี่ยมภาพการมองเห็นกระจ่างและชัดเจนโจหมิงรุ่ยหยุดลงหน้าก๊อกน้ำพลางหมุนเปิดวาล์ว เมื่อได้ยินเสียงน้ำไหลความทรงจำเกี่ยวกับเจ้าของหอพลันแล่นเข้ามาในหัวเพราะค่าน้ำถูกคิดเหมารวมในค่าเช่ามิสเตอร์แฟรงค์ชายร่างเล็กที่ชอบสวมหมวกทรงสูงสวมเสื้อกั๊กด้านในและแจ็คเก็ตสีดำคลุมทับด้านนอกมักแอบเงี่ยหูฟังการใช้น้ำของลูกบ้านเสมอ หากเสียงน้ำค่อนข้างดังมิสเตอร์แฟรงค์จะสลัดมาดผู้ดีทันทีมันมักใช้ไม้ค้ำกระแทกประตูอย่างเกรี้ยวกราดพลางตะโกนไอ้หัวขโมยละอายแก่ใจบ้างฉันจำแกได้ถ้าฉันจับได้อีกครั้งแกเตรียมเก็บข้าวของออกไปได้เลยเชื่อฉันเถอะหอพักของฉันคุ้มราคาที่สุดในเมืองทิงเกนแล้วแกไม่มีวันได้พบกับเจ้าของหอที่ใจกว้าง ไปกว่าฉันขณะความทรงจำแล่นผ่านโจหมิงรุ่ยใช้ผ้าหมาดซับเลือดออกจากใบหน้าทำซ้ำหนแล้วหนเล่า หลังจากสำรวจตัวเองในกระจกสภาพทรุดโทรมก็พบว่าบาดแผลเวอะหวะถูกสมานเหลือเพียงรอยแผลเล็กโจหมิงรุ่ยโล่งใจไปหลายส่วนมันรีบถอดเสื้อลินินออกและใช้สบู่ขัดถูคราบเลือดณตอนนั้นเองมันขมวดคิ้วทันทีพลันนึกได้ว่าอาจจะมีปัญหาอื่นอีกแผลที่ขมับมีขนาดใหญ่มากย่อมหมายถึงเลือดที่เปรอะเปื้อนหลายจุดไม่เพียง บนร่างกายแต่ยังรวมถึงเฟอร์นิเจอร์และพื้นภายในห้อง ผ่านไปหลายนาทีโจหมิงรุ่ยจัดการกับเสื้อลินินเสร็จมันรีบใส่เสื้อกลับคืนและ เอาผ้าเช็ดตัวเปียกพาดบ่าพร้อมกลับห้องอย่างรวดเร็วเมื่อถึงห้องโจหมิงรุ่ยใช้ผ้า หมาดเช็ดคราบเลือดบนโต๊ะไม้จากนั้นก็อาศัยแสงไฟตะเกียงค้นหารอยเลือดในจุดที่ เหลือ การตัดสินใจดังกล่าวช่วยให้มันพบคราบเลือดที่กระเซ็นลงบนพื้นและบริเวณ ใต้ลิ้นชักไม่เพียงเท่านั้นมันยังพบปลอกกระสุนสีเหลืองหม่นตกอยู่ริมกำแพงซ้ายมือ เอาปืนลูกโม่จ่อขมับแล้วลั่นไกสินะ หลังจากปะติดปะต่อชิ้นส่วนเข้าด้วยกันโจหมิงรุ่ยก็ได้ข้อสรุปการตายของ ไคโมเรติ ชายหนุ่มไม่รีบร้อนสืบหาความจริงมันรีบขจัดคราบเลือดให้หมดเป็นลำดับแรก จากนั้นก็เก็บปลอกกระสุนและเดินกลับไปยังโต๊ะไม้โจหมิงรุ่ยหยิบปืนขึ้นและดันโม่ออกไปทางฝั่งซ้ายมันเทกระสุนในโม่ออกจนหมด กระสุน5 นัดรวมถึงปลอกทั้งหมดทำจากทองเหลืองชัดเจนแล้ว โจหมิงรุ่ยยืนมองโม่ที่ว่างเปล่าครู่หนึ่งจากนั้นก็ใส่กระสุนกลับเข้าไปพลางพยักหน้าเบาๆสายตาของมันเหลือบมองไปยังสมุดจดที่เปิดค้างอักษรบนหน้ากระดาษเขียนไว้ว่าทุกคนต้องตายรวมถึงเรา เมื่ออ่านจบความฉงนมากมายเริ่มผุดขึ้นในห้วงความคิด ปืนมาจากไหน ฆ่าตัวตายหรือฆาตกรรมอำพราง นักศึกษาจบใหม่จากสาขาประวัติศาสตร์ไปพัวพันกับอะไรเข้า ทำไมการลั่นไกฆ่าตัวตายถึงหลงเหลือเพียงคราบเลือดหรือการเดินทางข้าม โลกของเรามีผลช่วยฟื้นฟูร่างกาย ขณะครุ่นคิดโจหมิงรุ่ยเปลี่ยนไปใส่เสื้อลินินตัวอื่นมันนั่งลงบนเก้าอี้พลางทบทวนถึงสิ่งที่อาจมองข้าม ชายหนุ่มมิได้สนใจอดีตของใครสักเท่าไรสิ่งที่มันต้องการทราบก็คือเหตุใดตนถึงถูกส่งข้ามโลกและจะเดินทางกลับได้หรือไม่ พ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายโลกที่เปี่ยมด้วยอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงและอาหารรสเลิศนานาชนิด โจหมิงรุ่ยปรารถนาจะกลับโลกเก่าด้วยเหตุผลข้างต้นแกรกแกรกแกรกมือขวาของมันกำลังดันโม่ปืนเข้าออกเล่นโดยไม่รู้ตัวครั้งแล้วครั้งเล่า ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างจากเมื่อก่อนก็แค่โชคร้ายนิดหน่อยทำไมถึงได้ถูกส่งข้ามโลกมาที่นี่ได้ โชคร้ายเดี๋ยวนะเราทำพิธีกรรมเปลี่ยนดวงชะตาก่อนอาหารเย็นวันนี้ ทันใดนั้นความคิดในหัวโจหมิงรุ่ยพลันขาวโพลนฉากความทรงจำอัน เลือนรางถูกบดบังด้วยหมอกเทา ในฐานะนักการเมืองคีย์บอร์ดนักประวัติศาสตร์คีย์บอร์ดนักเศรษฐศาสตร์คีย์บอร์ดนักชีววิทยาคีย์บอร์ดนักคติชนคีย์บอร์ดโจหมิงรุ่ยมักอวดโอ่กับเพื่อนฝูงว่าตนรอบรู้ทุกเรื่องอย่างละนิดและแน่นอนเพื่อนของมันจะตอกย้ำด้วยคำว่าอย่างละนิดจริงๆเสมอ พิธีกรรมโบราณคือหนึ่งสิ่งที่โจหมิงรุ่ยศึกษาผิวเผิน เมื่อปีก่อนมันกลับบ้านเกิดและได้พบกับฉบับคัดลอกของหนังสือพิธีกรรมโบราณยุคราชวงศ์ฉินและฮั่นในร้านหนังสือเก่าเป็นหนังสือที่น่าสนใจมากมันเกิดความคิดที่จะซื้อเพื่ออวดทุกคนบนอินเทอร์เน็ตแต่น่าเสียดายที่เนื้อหาด้านในน่าเบื่อเกินไปหลังจากเปิดอ่านไม่กี่หน้ามันก็นำกลับไปวางบนชั้นทันที จนกระทั่ง1 เดือนก่อนโจหมิงรุ่ยพานพบความฉิบหายในชีวิตอย่างต่อเนื่องโทรศัพท์สูญหายเสียลูกค้าทำงานผิดพลาดเมื่อความอับโชคถามมันจึงหวนนึกถึงพิธีกรรมชนิดหนึ่งที่ถูกระบุในช่วงต้นของหนังสือพิธีกรรมเปลี่ยนดวงชะตาการเตรียมการนั้นแสนง่ายดายไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานอะไร เพียงนำอาหารท้องถิ่นมาแบ่งเป็น4ส่วนแต่ละส่วนวางไว้มุมห้อง4ทิศจะบนตู้หรือโต๊ะก็ได้ จากนั้นยืนกึ่งกลางห้องเพื่อเตรียมตัวแล้วก้าวเท้าทวนเข็มนาฬิกา4ครั้งให้เป็นรูปทรงจัตุรัสก้าวแรกท่องในใจว่าเซียนราชันฟ้าดินประทานโชคก้าวที่2ท่องว่าเทพสวรรค์ฟ้าดินประทานโชคก้าวที่3ท่องว่าจักรพรรดิสวรรค์ฟ้าดินประทานโชคและก้าวที่4ท่องว่าราชันสวรรค์ฟ้าดินประทานโชคหลังจากเดินครบ หลับตาลงและสงบนิ่งเป็นเวลา5 นาทีพิธีเป็นอันเสร็จสิ้น ในเมื่อเป็นของฟรีทดสอบสักนิดคงไม่เสียหายมันปฏิบัติตามข้อความใน หนังสือทุกประการก่อนทานอาหารเย็นแต่กลับไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นในทันที ใครจะไปคิดว่าตัวมันจะถูกส่งข้ามโลกกลางดึก ข้ามโลกเชียวนะ ต้องเป็นเพราะพิธีกรรมเปลี่ยนดวงชะตาแน่ดีล่ะเราจะลงมือทดสอบพรุ่งนี้ หากเป็นสาเหตุของการข้ามโลกจริงเราก็ยังมีหวังที่จะกลับไป โจหมิงรุ่ยหยุดเล่นโม่ปืนในมือมันลุกขึ้นยืนตัวตรงในทันที ไม่ว่ายังไงก็ต้องลองดูสักตั้ง ม้าตายก็จำต้องรักษาเหมือนม้าเป็น